กูต้องเปลี่ยนนี่แกน รู้จักกันนานแล้วกับเรา เดี๋ยวแลช่องพม่าก่อน มังกรเนอะ มังกรมันก็มาอยู่นาน มันคิดถึงบ้านนะ เดี๋ยวแลช่องพม่าก่อน ฟรีคลายทำบริกและดำเรฮองซานซูจี ฟรีคลายทำฟริกและมเรนมารินคลายดำเรนไซโคลนนากิส ฟรีทำฟรีทำบริกและดำเรมังกรช่างลัก อ๋อ รู้จักกัน ฟลายทำฟรีทำบริดำเนียงเปรียงพลังกะมังกะเมกะเนียงเปรียงปลอง กาเบนไม้ ฟรีไทยทำเล็ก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  นกลงเล็กเย็นนกลงหัวจุก เปลี่ยนช่องวะ แลประเทศอิรักเที่ยวว่าบ่อน้ำมันถูกเผาแล้ว อัสสลามุอะลัยกุม พริสกตะบริกตะตะวัดขนานเดอหนองดี หนองดีเดอหลักช้าง หลักช้างเดอไสยุงปัก ไสยุงปักเดอแก้วแสนไว้นะ พุทธิตะบริกตะบริกตาดาดุเลาะอาดุลิ กุนยิงตะคีไม่ดางบงลุละ พริสันตะบริกตะลุนเตบาซาซา เบาเป้าโรงเรียนกะโบเรา ฮะสิตะปะซาซาลควันคอปลากะโบเรา โอ้ โซซิตี้ ไอ้ผู้ไหน เปลี่ยนช่องวะ กูจอกกูซอกก็ได้ แลช่อง 7 ว่าแน่นอน ว่าอยู่เหมือนเราเลยนะ บ่าวนี้นะ ที่นี่สถานีทีวีช่อง 7 วันนี้จะได้ประกาศรายการตามลำดับนะครับ รายการแรกจะได้พบกับรายการธรรมะรับอรุณ ธรรมะรับอรุณวันนี้บรรยายธรรมโดยอดีตเจ้าอาวาสวัดนาท่อม จังหวัดพัทลุง ที่เคยอื้อฉาวเรื่องสุนัขในกุฏิมาแล้ว ต่อจากนั้นข่าวกีฬาและข่าวรายงานอากาศ ติดตามด้วยข่าว เล่เยอะไอ้บ่าว พบกับรายการแรก ธรรมะรับอรุณ ขอเจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย อาตมานี่แหละอดีตเจ้าอาวาสวัดนาท่อม จังหวัดพัทลุง นี่แหละตัวจริงเสียงจริงที่เขาลือกันว่า พาสุนัขไปเยสในกุฏิ จะมาถือโทษโกรธอาตมาเพราะญาติโยมไหว้แต่ของมันๆ อาตมาฉันเข้าไปแล้ว เป็นเหมือนกัน เพราะญาติโยมบางคนมาวัดใส่เสื้อคอกว้าง คลานเข้าไปเคนไข้อาตมา หัวดมแดงแป๊บ พระหรือจะทำใจได้ รักกันสิโยม รักพ่อ รักแม่ รักหมาตากลิบ ขอรับโทรศัพท์ หลวงพ่อ คอยโรงเรียนเปิดเทอมแล้วไหนว่าจะโอนเงินไง รับปากเลยไม่ส่งเงินไง ไม่ได้สวดผีหลายวันแล้ว ตังค์หมดย่ามเดี๋ยวจะใช้เองก็ไม่มี ว่าจะคัดโคลงอยู่เนี่ย ไหนว่าทอดกฐินได้ตั้ง 400,000 กว่า กรรมการไม่อนุมัติ นัดประชุมเสนอเรื่องไปแล้วเงียบ หลวงพ่อจ๋า จ๋า จ๋า พรุ่งนี้ส่งให้หน่อยสิ เงินหนูไม่มีตังค์ หนูเบนมา ไม่มีตังค์ซื้อผ้าอนามัย เอาพดพร้าวอุดไว้ก่อน ขอเจริญพร ตักเกวะ ต่อไปรายงานอากาศ เมื่อวานฝนไม่ตก วานซืนไม่ตก วันนี้ตก พรุ่งนี้ไม่รู้ตกหรือเปล่า ต้องรอดูก่อนแล้วค่อยประกาศ มะรืนนี้ก็ไม่รู้ตกไหม แล้วมาประกาศทำเย็ดแม่ รายงานอากาศเหนือสะดือขึ้นไปไม่มีคลื่น ใต้สะดือลงมาเอือดกันหลายคนแล้ว <laughs> ต่อไปเชิญพบกับอดีตรองนายก ขอเชิญท่านพบกับท่านชวลึกครับ เคยมาเที่ยวทุ่งใหญ่ไหมครับท่านชวลึก เคยขี่รถผ่านเมื่อเดือนมีนา มองสองข้างทางเห็นยางตายเยอะ ท่านครับว่าไง ยางผลัดใบครับ ว่ายางตาย แล้วท่านพอจะทราบไหมว่ากลุ่มเสื้อแดงเคยจุดรถเมล์อะครับ เขาจุดทำไมอะครับรถเมล์ เรื่องนี้จะต้องมีใครโจ้โยนนะ ไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันเครื่อง กลับเครื่องบิน ไม่ เมียสั่งซื้อเครื่องแกงส้มนะ หวัดดีครับ โอ้ รายการหรอยๆ ปีน ตั้งใจลุกไปหน้าเรา บ้านไม่ต้องกลับ อย่ากลับแหละไอ้พวกเปรตเด้อ เรื่องงานแล้วมาไม่ พออื่นเดือดร้อนแล้วดูลาดตรงส่งดู เราอยู่บ้านนี่กินเลย กูกินแต่ข้าวกับน้ำปลา ผอมยังแต่หนังหุ้มดูกแล้ว ผอมจังแล้ว ไอ้แม่มปีไอ้ไม่พบแล้ว จะได้หน้าเรานะมารบกู ไม่คิดพึดกลับบ้าน โทรศัพท์ก็ปิดเครื่องทั้งวัน ลูกอยู่พรือ เมียอยู่พรือ ไม่เคยถามถึง แล้วกูไม่เก่งกว่าป้า ไม่ให้เกียรติปานนี้ เลิก กูไม่ธุระ ไปเลย ไปตายโหงไหนเลย ไม่ต้องกลับมา แม่เอ้ย ชอบนักหนา ได้พาเด็กไปนั่งร้านข้าวต้มนะ แล้วแวะกลางทาง อาดเหมือนหมา โอ้ย มึงด่าแต่ผัวมึง แต่เย็ดแม่มึงอย่าด่ากูตา เชื่อวะ เห็นว่าอาดเหมือนหมา เมื่อพอรบผัวแล้วต้องเอาหมาไปเกี่ยวข้อง อีเปรตนี่ พอผัวเที่ยว เที่ยวเหมือนหมา ลุกเหมือนกู หลายทีแล้วมึง พอผัวเมาเหล้าด่าผัวเมาเหมือนหมา กูเหล้าไม่เคยกินนะ อย่ามาเปรียบเทียบกับกูนะ หมาแล้วไม่ดีสักอย่าง พอกลางคืนแล้วตามหมาโยง โยง โยง ระเบิดลิขสิทธิ์ แม่กูคล้องติดรางเลย ตบตายโหงเลย ตบลงเลย กูก็ได้ฉีดยารอบดื้อเลย คนชายเมื่อได้ละคนพาเราไปหยิกเลน กูหยิกลงในรูสี่รู ใจกูดม กูดมไปตกรูงูเห่า คนพองูเห่าตีกูแก่ตาย เป็นหมาดมไม่โยมั่ง เลนอยู่รูไหน กูเป็นหวัดคัดมูกมั่งเนี่ย หมาใครเป็นกันแล้ว กูตบคางหักเลยหมาเอ้ย เอาที เอาตบที เอา ลวก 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 เฮ้ย เฮ้ย เดิน เฮ้ย ขอร้องอย่ามีเรื่องแล้ว เราเป็นหมาใหญ่ไปเลยไม่ใช่เลยนะ ขอร้องลวกไป กรดดุกมั่วไปนะ อย่าสร้างปัญหา กูขอร้องนะ นะ นะ ขอนะ ได้ ไป หมาขอก็ได้เลย ชาติใจประเสริฐ เอาแล้วพูนโยธา มาโฆษณามาจนทั่ว ว่าพูนโฆษณามาจนทั่ว ยังหาตัวผู้ฤทธี ว่าไม่รู้อยู่ที่ไหน อส. พูนบากหน้าคลี่คลาไกล ประเดี๋ยวใจมาประสบพบชาวนา มาประสบพบชาวนา องค์ราชารับสั่งให้นายพูนไปประกาศข่าวเรื่องดวงแก้ว ยักษ์แย่งชิงไป ถ้าใครเอากลับคืนมาได้จะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง จะได้เป็นใหญ่ภายในพระมหานคร แต่ใครจะเก่งกล้าสามารถเรายังให้เหตุผลไม่ได้ อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจท่านครับ ติดตามนิยายต่อไป ไปไหนไม่ทราบพี่ชาย มาประกาศข่าวเรื่องดวงแก้ว ไซอะครับ เดี๋ยวบอกเนาะ ว่าชลธีมีความร้องถามไถ่ ว่าพรือพี่ ดวงแก้วเทพนิมิตยักษ์เพลิงสุริยาแย่งชิงจากองค์ราชา ถ้าใครพามาถวายพระองค์ได้ ผู้นั้นจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงดัชนีแห่งนครการเวก อ๋อ ดวงแก้วนี้ขององค์ราชาครับ ยักษ์มันแย่งชิงไปดอก ถูกศรดาบยาพิษไปกัน ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง น้องชื่อไร ชลธีกลับมาไถนากับพี่แก้วพี่ทอง ทราบข่าวแล้วบอกต่อๆ ไปกัน ครับ พี่ไปแถวทุ่งสังแล้ว ไปบ้านจารูปแล้วนู่นแหละ เราจำได้ว่าดวงแก้วนี้พบจากในป่า พามาฝากแม่ไว้ ชาวบ้านว่านี่คือดวงแก้วเทพนิมิต แต่ไม่รู้เลยว่าขององค์ราชา ถ้าแม่ยังเก็บไว้พาถวายพระองค์ เราต้องได้แต่งงานกับฟ้าหญิง พี่แก้วพี่ทอง ถ้ามาที่ควนม่วงไม่เจอผมไม่ตามไปบ้านนะครับ ผมจะไปถามแม่เรื่องดวงแก้ว พี่ครับ ผมไปบ้านก่อน ทราบข่าวจากโยธาแล้วรีบพากาไม่ ประเดี๋ยวใจกลับมาบ้าน เรียกมารดา งอแม่จ๋า ลูกมาแล้ว แม่ครับ แม่ มานี่เร็ว เฮ้ย มีข่าวดีบอก ว่าพรือลูก ตั้งแต่นี้ต่อไปครอบครัวเราสบายแม่ครับ ผมทำดีเชื่อแล้วแม่เออ ทำดีได้ดี ทหารวังมาประกาศว่าดวงแก้วเทพนิมิตยักษ์เพลิงสุริยาแย่งชิงเจ้าองค์ราชาแห่งนครกาลเวก ถ้าใครพาถวายพระองค์ได้ ผู้นั้นจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง ดวงแก้วนี้ผมพามาฝากแม่ไว้ไง โอ้ นี่ขององค์ราชา ใช่ ยักษ์มันแย่งชิงมาตกอยู่กลางป่า มันถูกศรอาบยาพิษ ถ้าใครพาไปถวายพระองค์ มึงได้เป็นใหญ่ลูก ครับแม่ แม่โอ้ย แม่ยังเก็บไว้ลูกเออ ดวงแก้ว มึงต้องได้แต่งงานกับฟ้าหญิง นี่แหละเว้อ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรมใดใครก่อผู้ก่อได้รับ แม่หอมแก้มเสียก่อน มึงนั่งบัลลังก์ แม่ไม่บังอาจจะได้ก้าวก่าย อ้าย ผมได้แต่งงานกับฟ้าหญิง ผมเป็นใหญ่ ต่อไปแม่ ผมจะพาแม่ไปอยู่ในวัง น้ำลึกไหมอะลูก ราชวังครับ ไม่ใช่ห้วย ต่อไปแม่ต้องพูดราชาศัพท์นะครับ ต้องเรียกผมเสด็จลูก เลยผมจะเรียกแม่ว่าเสด็จแม่ เสด็จลูกพระราชา ปากอะ ปากนี่พระโอษฐ์ บุกพระนาสิก พระเนตรตา พระเศียรหัว พระพาย พระพายอะลม โอ้ พระพายนึกว่าย่าม พระพายย่ามไม่ใช่อะลูก แล้วฟันน่ะ ฟันนี่พระทน พระทนเลยของแม่หักหมดแล้วอะลูก แล้วแกมึงเยี่ยว ไอ้นี่องคชาต เมื่อวานมึงขึ้นหมากให้แม่ มดแดงขบรูดลงองคชาตพระราชาเลนไหมอะลูก ไม่แม่ เสด็จแม่หุงข้าวหรือยัง ไม่ได้ทรงพระหุงที ไสอะ เข้าไปแลในพระราชครัว เสด็จฉันหมดแล้ว ไปทรงพระยืมเรือนเพื่อนก็ยืมไม่ได้ เพราะยืมหลายหนแล้ว แล้วปลาทูที่ผมซื้อมา กูตั้งลืมไว้หลังตู้ แมวทรงพระเสวยหมดแล้วลูก หิวน้ำไหมอะลูก หิว มาเหนื่อยๆ เดี๋ยวแม่เอาไปเอาน้ำให้ทรงพระดื่ม ไอ้ไรแม่ ทรงพระตดเลยลูก ยังขันอยู่หน่วยมันบูบีบังเบล ขันนี้มันไม่คู่ควรกับพระโอษฐ์พระราชา กูควัดทุ่ม น้ำใส่เลยอะทีนี้ นุ้ย ครับ เสด็จขันทรงพระแผบแล้ว แม่ไปเอาดวงแก้วมาแลก่อน อ้าย ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรมใดใครก่อผู้ก่อได้รับ ต่อเช้าเข้าวัง <laughs> โอ้โห น้องพี่จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงหรือเนี่ย พี่รู้ได้ไง ชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่าดวงแก้วนำโชคลาภมาสู่ครอบครัวของเรา พี่จะต้องมีตำแหน่งอยู่ในวังกัน ปัญหาเกิดขึ้นจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ รู้ทศพิธราชธรรมไหม ไม่ค่อยรู้เรื่องพี่ ความรู้ต่ำต้อย ราชาศัพท์พูดเป็นเล็กๆ น้อยๆ แล้วจะไปเป็นราชาได้ไง เดี๋ยวไปพูดผิดๆ ถูกๆ โดนข้อหาหมิ่นประมาทไปกันใหญ่อะ มีของดีแต่ไม่มีโอกาส ไม่เป็นไร พี่จะสละเวลาอันมีค่าของพี่นำดวงแก้วไปถวายต่อพระองค์ให้ อย่าให้ โบราณว่ายามมีผีผอมตอบแดก ยามแล้งผีอ้วนชวนหนี มีเงินก็นับว่าน้อง มีทองก็นับว่าพี่ ไม่มีหมาหมูหมีมันไม่พันแล น้องไม่มีความรู้อะแม่ พี่ 3 วันพี่กลับ เออ พี่พาดวงแก้วไปถวายพระองค์ให้ก่อน แล้วจะกลับมาสอนราชาศัพท์ให้น้อง ครับ ไปแล้วลาก่อน ถ้ามันไม่กลับอะลูก ถ้าไม่กลับค่อยตามเข้าวังแม่ ไอ้แก้ว ทำงานชวนเราพอกินข้าวเลยขึ้นก่อนโยก อยู่เรือนเพื่อนไม่หรอยได้แกว่าวะ พันพรือมาไม่บอก มึงไม่ใช่รู้ว่าลูกกูได้เป็นเจ้าเมือง ดวงแก้วที่มันพบมาจากในป่าขององค์ราชา ทหารวังมาประกาศ เคยพาถวายพระองค์จะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง นี่ จริงครับพี่ทอง อ้าว น้องจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง ว้า มึงได้ยินไหมล่ะไอ้แก้ว อะไรก็ ว่าน้องจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง ว่าพรือก็ หูไอ้เปรตนี่ไม่มีได้ยินเลย เขี้ยมั่งเลยตาขี้หูอัน วันก่อนพายลักไก่ฉาบถูกยิง ซอยไอ้ทอง เมิดเบิดใต้ถุนบ้านกูย่ำคอไก่ก็ไก่แก้วว่า ผัวเมีย ผัวเมีย กูว่าผัว ถามดังจนเจ้าของบ้านตื่นมาเปิดไฟให้แล หาเหลือก็ตาเด่นผัวเมียวะ วิ่งกันแกตายกูจนเสาหัวแหกเย็บ 15 เข็ม กูไปเคลียร์แล้วเสียว่าเสาไม่เอาเรื่องวะ น้องจะได้เป็นเจ้าเมือง นี่ เออ เฮ้ย แล้ววันแต่งงานนี่พี่ทองไป ผมจะให้พี่ทองนี่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ว้าย ตาถึงให้กูเป็นเพื่อนบ่าว แต่งตัวพรือแก้วเพื่อนบ่าว ต้องเช่าชุด เอาแบบไหนชุด มีสองแบบ แบบติดแอร์กับแบบธรรมดา ถึงหาเช่าแค่ไหนได้ หน้าโรงพยาบาลทุ่งใหญ่เลยยัง แบบติดแอร์สวยต้องลายไทยแถมไฟแลบกัน ไชโย ไชโย เอ๊ะ ถึงชุดนั้นก็เอากลับต่อเลย เอากลับต่อเผาเสร็จเลย พี่ จะมารู้ไหมน้องได้เป็นใหญ่ กูต่อไปเป็นนายก พี่ทองต้องได้เป็นนายก เออ ยอดทองเป็นนายก ต่อไปนี้เด็กล้างขี้นายก <laughs> มึงล้างให้ดี ล้างขี้นายกอย่าถูกรังไข่นะ กูสั่งปลดเสียแล้วไอ้เหี้ย คิดใหม่ทำไมยอดทองเป็นนายก ให้ข้องใจเรื่องอะไรถามตอบได้ นายกครับ อู้ วะ เหตุผมการมันเด็กเหลวอะ ทำไมอะครับ สามจังหวัดปักษ์ใต้เมืองไทยที่เขาชอบวางระเบิด และถือไว้ทำไมระเบิดอะ ดีไม่ดีมันทู่ใส่พุงวางเสียไอ้เหี้ย ปัญหารถติดแก้ได้หรือครับ ไฟแดงถอดออกสิ ให้ยังเหลือแต่ไฟเขียว รถวิ่งสบายพรวดพราดพรวดพราด ใครมาถึงสี่แยกก่อนไปก่อนโชคดี ถ้ามาถึงสี่แยกพร้อมกันล่ะครับ วัดดวงกันแหละ ชนกันตายกันไซมันละไม่ใช่กูนี่ เร็วลูกเร็ว